เอาแล้วครับผมสวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ NICKI_CHAN นะครับผม แล้วซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม TekeTeke มูลิสเตรซึโอ้โหเป็นเกมที่โคตรที่ แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยเห็น TekeTeke ตรงนั้นหรือเปล่าล่ะซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเห็นแล้วมันแบบว่า ซึ่งผมไม่อยากพูดมากแล้วเราไปเล่นเกมกันเถอะ Let's go man อ่ะเสร็จสักที เอ๊ะ อะไรอ่ะ มันคืออีหยัง อ่าน โอ้ mystery โอ้ เกิดอุบัติเหตุแบบลับ ผู้ชายเจอคนที่ถูกตัดครึ่ง บ้าด้า อาซาฮิคาวะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผู้ชายนั้นได้เจอร่างของผู้หญิงที่ถูกตัดครึ่ง ในใกล้ๆสถานีรถไฟ อาชิคาวะซิตี้ เป็นเรื่องที่ช็อกมากเลย และได้มี ตำรวจเนี่ย ได้สืบค้นนะ และในเขาเรียกเหี้ยอะไรวะอาชญากรรมแบบนี้เนี่ย เหมือนว่าจะมีใครที่แบบเป็นคนแปลกหน้า เหมือนจะแบบฆ่าไปเหมือนได้ยินแบบว่าเสียงแปลกๆนั้นใน เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะ เหยื่อนั้นได้ดูเขา ถูกตัดโดย ขวานแล้วก็เลือดเนี่ยมันอยู่ทุกๆที่เลย ตำรวจเนี่ยได้สืบค้นคดี เขาไม่ได้เจอสิ่งสำคัญหรือว่าเจอ ของที่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะ และอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันไม่สามารถอธิบายอ่ะ เหมือนจะมีใครบางคนเนี่ยได้ทำเรื่องสิ่งนี้ เหมือนกับว่าได้ถูกลิงก์เกี่ยวกับตำนานของ TekeTeke ปีศาจของผู้หญิง ปีศาจผู้หญิงที่ถูกตัดครึ่งโดยรถไฟ และตอนนี้เนี่ยได้ถูกหลอกหลอนในสถานีรถไฟนั่น เธอขยับโดยลาก ส่วนบนร่างกายของเธอ ด้วยแขน ด้วยมือ และทำเสียง TekeTeke และถูกตัดทุกๆคนเมื่อที่ได้เห็นร่างครึ่งหนึ่งของเธอน่ะ What the fuck อย่างไรก็ตามตำรวจเนี่ยก็ ไม่ได้ confirm หรอกนะว่านี่คือเรื่องจริงหรือยังไง แต่เขาก็ยังค้นคว้าหาความจริง เพราะเขานั้นได้ถามกับ คนที่อยู่แถวๆรอบๆนั้น แล้วก็ ถามเกี่ยวกับว่ากิจกรรมที่มันแปลกๆ หรือว่า ข้อมูลกับพวกเขาอะนะ ไอ้ตำนานเก่าแก่ TekeTeke เนี่ย มันเกิดขึ้นโดยอุบัติเหตุ หรือว่ามันคือความจริงอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ Resident of Ashikawa City นั้นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยอ่ะ เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ ที่เกี่ยวกับ TekeTeke เนี่ย ขอโทษทีนะที่ผมแปลกากแล้ว เอ๊ะ แปลกจังเลยฮะ นั่นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่ะ อุ้ย มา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 เหมือนจะมีอะไรก็ไม่รู้ Reminder อ๋อ คือแบบเตือนความจำไปเอาอะไรวะเนี่ย เหมือนลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณพี่จะรีบไปไหนคะ โอเค เหมือนว่าเรานั้นเอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เอาของไปซื้อของร้านสะดวกซื้อ มีนมสองโอ้ยมีเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกดแท็บแล้วก็ไปซื้อของกันเถอะนะ Get out Let's go ไปซื้อของกัน มา โอ้เหมือนเราจะอยู่ใน มีรถหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โห มี stamina วิ่งซะด้วยคุณพี่ขา อย่าน่ากลัวแบบนี้สิคะ เฮ้ย รถไฟอยู่ตรงฝั่งนั้นแฮะ ผมอยากจะรู้จังเลยว่าแบบว่าคนที่แบบอยู่แถวๆรถไฟเนี่ย ตอนนอนเขาจะนอนได้หรือเปล่า หรือว่ามันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วเหนื่อยเราต้องยืนเฉยๆซะด้วย คุณพี่ขา แต่ร้านสะดวกซื้อนี่อยู่ใกล้ๆเรามากเลยอะ <laughs> มาเรามาซื้อของแล้วร้าน24 24อะไรวะเนี่ย AM and PM โอ้ย ใครขับรถเร็วแท้ คุณตำรวจขับรถไวแท้
いらっしゃいませ。
อิราไซมาซีสวัสดีจ้า สวัสดีครับ นี่คุณตามฉันมาหรือเปล่าคะ มาซื้อนมสองอัน
いらっしゃいませ。
ขนมเอาเท่าไหร่อ่ะ snack เอาสามเลยเหรอ โอเค ของไหนที่มันแบบว่าส่องแสงเราก็จะเอาอันนั้น เอาสองอันเลยเหรอ หน้านี้ เอ้ยเยียดแม่หัวดอนี่ อะทำไมคุณถึงตามผมมาล่ะ
夜にはおばあさんの話
ในตอนกลางคืนนี่จะมีผู้หญิงแก่ๆ
が本当になるのよ。
มานะ
逃げなさい、
วิ่งนะเจ้าหนูน้อยอ้าว
若者。
เอ้าแล้วคุณจะบอกผมทำไมเนี่ย ผมแค่มาซื้อของเอง เฮ้ยนี่ไง
こんばんは。こんばんは、若い人よ。
สวัสดีตอนเย็นจ้า สวัสดีจ้าเจ้าหนู
聞いたかしら、
นี่เคย
TekeTeke の事件のこと。
ได้ยินเกี่ยวกับเทเกะเทเกะหรือเปล่าจ๊ะ
あ、いえ、
โอ้โอ้หนูไม่เคยค่ะ
それは
เทเกะเทเกะเนี่ยหมายถึง
TekeTeke って都市伝説の話ですよね。
ตำนาน เก่าๆหรือเปล่าคะ ใช่แล้วจ้ะ
そうそう。
นี่เธอเป็นเด็กน้อยบางทีเธออาจจะ
知らないかもしれないけど、
ไม่ควรที่จะนี่นะ
最近その話
แต่ดูเหมือนว่าตำนานนั่นมันจะเกิดขึ้นจริงอีกครั้งแล้วนะจ๊ะ
が現実になったのよ。恐ろしいことよ。
มันน่ากลัวจริงนะจ๊ะอะ
本当に
จริงเหรอคะ
何があったんですか？
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
今夜、この街で
เมื่อคืนนี่เนี่ยในตอนนี้นะ
彼女が現れたら
มีผู้หญิงปรากฏตัว
二度と逃げられないわ。
แล้วก็วิ่งหนีออกจากฮึกเรฟ
気をつけなさい、若い人よ。
แต่ก็ระวังตัวนะเจ้าหนูน้อยเอาเดี๋ยว
気をつけなさい。
แล้วก็ระวังตัวนะจ๊ะอะค่ะ
はい、気をつけます。
หนูจะระวังตัวค่ะ เดี๋ยวผมแปลไม่ทันนะขอโทษทีนะ เอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ขาวขาวแล้วก็โอ้ได้ชาแล้วเรียบร้อย เราจะกดกิ่งได้ไหม สวัสดีครับผม มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ผู้หญิงหายไปไหนแล้ว หายไปไหนวะเนี่ย นี่เปิดประตูนะ ฉันต้องหาแคชเชียร์ หาแคชเชียร์หาพนักงานคิดเงิน ตรงหลังนี่แน่ๆเลย สวัสดีครับ โทษนะครับผม ไม่ทราบว่าพี่ช่วยนี่หน่อยได้ไหม
あら、あなた、ここで何をしているの？
ทำไมคุณมาทำที่นี่ล่ะคะ อยู่ที่นี่ล่ะ ว่าผมขอโทษทีนะครับผม แต่ผมมาช่วยมาคิดเงินให้ผมที
なるほど。ちょっと待っていて、すぐに戻りますから、
ฉันรู้แล้วค่ะ รอนี่สักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูมา
戻ってお店でお待ちください。
ได้โปรดกลับไปที่ ในร้านด้วยนะคะ What the hell พี่จ๋าอย่างละเนี่ย มันโชนไปได้ยังไงวะ
เอาไปได้ยังไงวะ ไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
ไม่สนโว้ย รีบวิ่งไปดีกว่า มาเลยครับพี่มาคิดเงินผมเร็วๆ ผมไม่อยากจะอยู่แล้ว ได้โปรด สวัสดีตอนเย็นค่ะ และนี่จะจ่ายบิลใช่ไหมคะ
こんばんは。
อุ้ยทำไมคอมบองวะ ทำไมคุณถึงคอมบองวะคะ
合計金額は2750 円になります。
ทั้งหมด 2,750 เยนค่ะ ขอโทษนะครับผม มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงแก่คนนั้นล่ะครับ
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思う。
ผู้หญิงคนนั้น แปลกๆนะคะ
夜になると、
แต่เมื่อคืนนี้
不思議な話をよくされるんですよ。
เขานั้นได้บอก เรื่องแปลกๆด้วยค่ะ เรื่องแปลกๆในตอนกลางคืน
では、お釣りをお返しします。
นี่ค่ะนี่คือเงินทอนนะคะ ขอบคุณครับ เดี๋ยว ซับมันไปไวอะผมขอโทษทีนะ อ้าวชิบหายแล้ว ตายแล้วพี่จ๋า แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไป ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะ เฮ้ยมันล็อกอะ ห้องน้ำเหรอ เฮ้ย อะไรอะ นี่มันตั๋วรถไฟนี่ อะไรเนี่ย คุณจะมาหลอนฉันได้ไงคะ แล้วหลอนไม่ได้ อุ้ย อุ้ย พี่จ๋า เอ้ย พี่จะดับไฟฉันทำไม แล้วมันมืดอ่ะ อุ้ย อุ้ย ไม่นะ TekeTeke ไปเลยวิ่ง เอ้ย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 รีบวิ่งไปค่ะ หนูอยู่ไม่ได้แล้ว รีบวิ่งไปเลย ว้าวว้าวว้าว พี่ TekeTeke ขา ได้โปรด ว่าแม่มึงไอ้เหี้ย ending หนึ่ง หายตัวไป โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะ โธ่เอ้ย เกมสั้นแต่ตกใจชิบเป่งเลย กูเลยจะขึงแล้วอ่ะไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ ว่าแล้วไอ้ผู้หญิงคนนั้น คุณยายคนนั้นเขาบอกว่ามันเป็นตำนานตำนานนั้นเป็นเรื่องจริงไอ้บ้าเอ้ย เร็วๆรีบวิ่งไป ขาดครึ่งเลยขอถ่ายปกหน่อยแล้วก็จะเนี่ย โอ้โหขาดครึ่งเลยอ่ะ มา เราสามารถไปที่อื่นได้ไหมเราไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยน่ากลัวจังเลยพี่ มายังดีนะที่เราเปิดประตูข้างหลังมาได้เนี่ย เฮ้ย อ่ะ ได้กุญแจรถมา พอได้กุญแจรถปุ๊บมืดเลย อ่ะปิดประตูให้ โถ่เอ้ยน่าจะเป็นรถของพนักงานคนนั้นแน่ๆอุ้ยอย่ามาเจ๊เก๋เจ๊เก๋สิคุณนะ ฉันไม่ชอบ โหคุณผู้หญิงน่าสงสารจังเลย ตัวขาดครึ่งเลย เอ้ย มาได้เวลาขับรถแล้ว ถึงบ้านจะอยู่ใกล้แต่ฉันต้องขับรถไป Let's go ขอรอบตัดขับรถรอบตัดแมนแมน มาเลย กูโหนแม่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้บ้าเอ้ยแกทำให้ฉันตกใจน่ะ เอาชีวิตรอด ending ที่2เย้ เย้แล้วดูตอนจบดิ ไอ้จะเกตจะแกตาย เอ้ยในที่สุดเอาเลยครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง NICKI_CHAN นะครับผมเกมนี้มัน ไม่รู้สิมันก็เกมดีนะแต่มัน เงียบไปหน่อย <laughs> ซึ่งมันเป็นตำนานของ TekeTeke ซึ่งแม่ง ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เกมดีเกมดีขอบคุณไว้สำหรับคลิปนะแต่ในเรื่องมันแบบว่า มันแบบเงียบไปหน่อยอ่ะ ซึ่งผมไปแล้วนะครับทุกคน bye bye จุ๊บว่า เย้